สวัสดีครับ อันนี้พามาดูนะครับตัว ซับเมอร์ส นะครับยี่ห้อใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อ Norvik Norvik นะครับก็คือเหมือน วัคซีน <laughs> Norvik เอ่อเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่ง ผมเอามาลองแปลงนะครับกองแปลงเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับสามแรงเก้าใบพัด สองนิ้วนะครับแล้วก็มาแปลงออกเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ เนื่องจาก ยี่ห้อเคนขาดตลาดนะฮะ แล้วก็ยี่ห้อสตอมขาดตลาดเหมือนกัน ก็เลยไปได้มา ยี่ห้อนี้ Norvik นะฮะ น้ำ ออกโอเคฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับเก้าใบพัดเหมือนกันนะฮะ กับเครื่องยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ดี ไอ ไดซินโครเจ็ดกิโลนะครับ วินเครื่องที่แปดวินไดที่สามครึ่งนะครับ ไฟประมาณสองร้อยยี่สิบ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ นะครับ กินก็ประมาณสิบห้าแอมป์กว่าสิบหกแอมป์นะครับก็คือสเปคการกินไฟนี้ก็คือพอๆกับสตอมเลยนะครับ ส่วนน้ำที่ออกนี่ ผมว่าสู้กับสตอมไม่ได้นะ กินไฟพอๆกับสตอม แต่น้ำออกเนี่ย มันอยู่ระหว่างสตอมกับเคนนะฮะ ก็คือมันดีกว่าเคน หน่อยนึง แล้วก็แย่กว่าสตอมหน่อยหนึ่งมันอยู่ระหว่างกลางนะฮะระหว่างกลาง ระหว่างสตอมกับเคน Norvik อยู่ตรงกลางนะครับ น้ำนี่ออกดีสุดนี่คือสตอมนะฮะกินประมาณ สิบห้าจุดแปด นะครับ สิบห้าจุดแปด ถึง สิบหก แอมป์นะครับ น้ำดีสุดนะฮะแล้วก็ห้าท่อนเหมือนกัน ส่วน Norvik นี่กินประมาณ สิบหก แอมป์เหมือนกัน พอๆกันนะแต่ว่าน้ำอ่ะ แพ้กว่าสตอมนิดนึงนะครับ ส่วนเคนนะครับ กินอยู่ประมาณ สิบ สี่จุดแปด มาประมาณ สิบสี่ถึง สิบสี่จุดแปด ประมาณนี้นะครับ ก็กินน้อยกว่าใครเพื่อนนะฮะ น้ำก็ออกน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับสังเกตน้ำที่ออกนี่ก็คืออันนี้ใส่หน้าสองครึ่งนะครับ ใส่หน้าสองครึ่งนะครับ น้ำก็พุ่ง ถ้าใส่หน้าสามก็เต็มฮะ ใส่หน้าสามก็คือเต็มเหมือนกันนะครับ ก็ ก็โอเคฮะ ใช้ได้กับราคา อ่า พอๆกับเคนนะครับพอๆราคาก็คือประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ ก็เป็นทางอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ อ่า ที่จะหา ซับเมอร์สามแรงสองนิ้วมาแปลงเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ ก็มียี่ห้อ Norvik เนี่ยอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่ประมาณ อ่าสิบกว่าตัวนะฮะ ที่มีนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมเขา ยังใหม่อยู่นะฮะ ก็คือโทรมาถามผมปุ๊บผมบอกว่ามีแต่ยี่ห้อ Norvik เขาก็ไม่ ไม่เคยเห็นนะเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเล่นเขาก็เลยถามหาแต่เคนกับสตอมนะครับ ยี่ห้อใหม่นะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่ถ้าเกิดว่าหาสตอมกับเคนไม่ได้ก็ Norvik นะครับ เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ เท่านี้พอนะฮะ วันนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ อันนี้บอกผมเองนะครับ อันนี้หย่อนไว้ บ่อเก่าเป็นที่ลงเคน เคนสามแรงสองนิ้วตัวแรกที่ผมแปลงนะฮะก็คือปีที่แล้วนะครับ ผมแปลงเสร็จปุ๊บก็คือนี่มันติดถนนนะฮะก็คือคนผ่านไปผ่านมาก็มา ดูแล้วก็ถามแล้วก็ผมก็บอกทุกอย่างที่ผมทำนะก็คือ คนที่หัวดีหน่อยเขาก็เอาไปทำแล้วก็แปลงแล้วก็ทำเป็นธุรกิจ <laughs> ได้นะครับ ก็คือละแวกนี้ ละแวกนี้ทั้งหมดนี่เขาเขารับทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรฮะช่วยช่วยกันนะครับผมผมไม่ได้ห่วงวิชาถามมาตอบได้ก็ตอบครับผม โอเค สุดท้ายก็ผมเอาตัวนี้มาลองลงกับบ่อนี้ก็คือ ถ้าใครสนใจ Norvik ก็คือให้ดูบ่อนี้นะครับ จะได้เป็นแนวทางนะครับ ที่จะเลือกนะครับผมโอเค โน่นโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ฝนตกนะฮะ แต่น้ำในนาผมค่อนข้างที่จะน้ำเยอะอยู่นะน้ำขังตลอดนะครับ เพราะว่าผมวิทย์เติมตลอดโซลาร์เซลล์นะครับ ยี่สิบไร่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับผม ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ